สวัสดีครับ สาระพันคลิปวันนี้มาถึงคิวของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ หัวฉีดนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดติดเร่งไม่ได้นะครับ อายุ อานาม กี่กิโลครับ อตอนนี้ หกหมื่นเก้าพัน โลนะครับ เกือบ เจ็ดหมื่น โลนะครับ อ่า อ่าก็เจ้าของรถ บอกว่าจอดไว้นานนะครับอ่า อ่าตอนนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ เพื่อให้มั่นใจ อ่า เปิดสวิตช์กุญแจไฟ engine ติดสองวิแล้วก็ดับไปนะครับ ไฟ engine จะเป็นรูปเครื่องยนต์เลยนะครับ สีส้มเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะเรียกดูปัญหาด้วย อุปกรณ์นะครับ เครื่องมือพิเศษตัวนี้นะครับ ดี แอล ซี นะครับ Data Link Connector นะครับ ตอนนี้ผมเตรียมเพื่อไม่เสียเวลาถอดเบาะถอดอะไรนะครับ ปิดกุญแจก่อนนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เจ้าของรถ ซื้อมานะครับ เปิดเบาะออกมาก็จะเจอ อุปกรณ์ที่ จะวิเคราะห์ ข้อมูลว่าดูประวัติการซ่อมได้นะครับ ว่ามีปัญหาอะไร ถ้าหากว่ายังไม่ลบออกนะครับ การลบรหัสการอะไรก็เหมือนกับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ โค้ดรหัสก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เสียบ Data Link Connector เข้าไป นะครับ วิธีการเปิดนะครับ งัด งัดตัวล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ งัดขึ้นแล้วก็ดึงออกนะครับ ปึ๊บ เปิดฝานะครับ เป็นฝาปิดเฉยๆ นะครับ รถโซ่นะครับ ก็จะเสียบคู่ซ้าย นะครับ แต่อันนี้เสียบได้ทั้งรถโซ่รถสายพานได้หมดนะครับ ของค่าย Honda นะครับ เฉพาะ Honda นะครับ แต่สีสายจะต่างกันนะครับ ถ้าหากว่าไม่มี อุปกรณ์ตัวนี้หาซื้อได้ที่ร้านอะไหล่ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ทั่วไป นะครับ ก็จะมีตำแหน่งขาเสียบแบบนี้สองเส้นมานะครับ ไม่มีก็ช็อต วางในตำแหน่งที่กิ๊บล็อกอยู่ข้างบนนี้ก็คือช็อตคู่นี้นะครับ คู่ซ้ายมือนี่นะครับ หาสายธรรมดามาเสียบอย่าเพิ่งเปิดกุญแจนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวผมเสียบเข้าไปเพื่อวิเคราะห์ปัญหานะครับ หรือดูประวัติหากว่าไม่ยังไม่ลบออกนะครับ อ่า อ่าเสียบเข้าไปแล้วนะครับอ่าต่อไปไปเปิดกุญแจนะครับ อ่ามีประวัติรหัสอะไรครับ รหัสเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ารหัสเจ็ดก็คือ เอ่อเซ็นเซอร์ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อาจจะมีการสายขาดหรือไปถอดแจ็คนะครับ อาจจะมีการคว้านอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าก่อนคว้านก็ต้องถอดแจ็คอ่าพอถอดแจ็คแล้วไปเปิดกุญแจมันก็จะเก็บข้อมูลไว้นะครับ แต่ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เกี่ยวกับการสตาร์ทนะครับ อ่า เป็นเพียงแค่ประวัติ ตอนนี้ก็เสียบดู แน่นแล้วนะครับอ่าไม่ได้เข็นเข้าร้านนะครับ เพราะว่าเลอะโคลนมากนะครับ อ่าเราซ่อมอยู่ข้างนอกเลยนะครับ อ่าทีนี้ อ่าเราดูแล้วสายไม่ขาดอะไรปกติดีนะครับ เราก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับรหัสเจ็ดอันนี้ของเวฟร้อยสิบไอนะครับ คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ อ่ารหัสเจ็ด ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องผิดปกตินะครับ อาจจะสายขาดนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เองมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะขึ้นรหัสเจ็ด กระพริบเจ็ดครั้งนะครับ อา อาการนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทติดยากนะครับ ที่เครื่องเย็นนะครับ อุณหภูมิต่ำก็คือน้ำมันเครื่องเย็นๆตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เซ็นเซอร์ตัวนี้จะช่วยให้ติดง่ายนะครับ ไม่ต้องมีโช้คนะครับ หัวฉีดมันไม่ใช่คาบูนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะประมวลเหตุการณ์ส่งข้อมูลให้ อี ซี ยู ฉีดมากนะครับ ถ้าหากว่าน้ำมันเครื่องเย็นนะครับ น้ำมันเครื่องร้อนแล้วก็จะฉีดน้อยลงนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ เมื่อมันค้างอยู่นี้ รหัสค้างอยู่เราจะลบรหัสก่อนนะครับ รหัสไฟกระพริบนะครับ ด้วยการ การลบรหัสข้อผิดพลาดนะครับก็ถอดฝาออกนะครับฝาขั้วตรวจสอบออกนะครับ แล้วก็ เสียบเครื่องมือพิเศษ ดี แอล ซี ตัวนี้ครับ Data Link Connector เข้าไป แล้วเปิดกุญแจ เปิดกุญแจแล้วก็ถอดออกนะครับภายในห้าวินาทีนะครับ ข้อมูลก็จะถูกลบนะครับตำแหน่งตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับปิดไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาว่าเอา ฟิวส์สามตัวนะครับออกแบบวงจรไฟฟ้ารุ่นนี้ไม่มีคู่มือนะครับ ที่จะแบ่งปันนะครับ อ พออถอดฝาครอบออกนะครับเดี๋ยวผมจะลบข้อมูลนะครับรหัสเจ็ด นะครับ เสียบเข้าไป เสียบขั้วตรวจสอบเข้าไปนะครับ แล้วถอดออกเปิดกุญแจออนแล้วก็ถอดออกภายในห้าวินะครับ ดูนะครับ เปิดกุญแจนะครับ อ่า อ่าเปิดดูใหม่นะครับหายไหมแสดงว่าเมื่อกี้ถอดไม่ทันห้าวิก็จะไม่หายนะครับ อ่าไม่มีรหัสข้อผิดพลาดค้างอยู่แล้วนะครับก็โอเค แสดงว่าลบข้อมูลได้สำเร็จนะครับ เข้าใจนะครับเข้าใจนะครับ อ่าเดี๋ยวปิดอ่าไว้เหมือนเดิมนะครับปิดฝาไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวน้ำเข้านะครับ อ่าทีนี้ จะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อ่าทีนี้วิธีอ่าตรวจเช็คขั้นต่อไปนะครับเพื่อรวดเร็วถึงแม้ว่านะครับย้ำนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมมากนักและก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ อ่าอุบัติเหตุจากไฟไหม้นะครับให้ระวังก็คือแต่ทำแบบนี้ไม่ไฟไม่ไหม้นะครับ อ่าก็คือหาผ้าที่คิดว่าเศษผ้าสะอาดหน่อยนะครับ ชุบน้ำมันเบนซินนะครับ อ่าอย่าใช้น้ำมันนะครับ อ่า ฉีดฉีดโดยตรงเลยไม่ได้นะครับต้องชุบผ้านะครับ อ ถอดกรองอากาศออกนะครับ ก็จะเจอ พอร์ต ไอ ดี นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไอ ดี ช่อง ไอ ดี อยู่ตรงนี้นะครับ ที่จะดูดเข้าไป เครื่องยนต์นะครับ มองเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็จะใช้น้ำมันนะครับชุบ เอาผ้าชุบน้ำมันนะครับ อุดครึ่งหนึ่งนะครับ อุดครึ่งหนึ่งของปากท่อร่วมไอดีนะครับ ถ้าหากว่าเครื่องยนต์ติด นะครับก็แสดงว่า ปั๊มติ๊กนะครับปั๊มแรงดันมีปัญหานะครับ ก็จะต้องคุยกันก่อนนะครับกับเจ้าของรถงั้นก็จะมีปัญหานะครับในเรื่อง ค่าใช้จ่ายนะครับ ตกลงกันให้ดีนะครับโดยประสบการณ์แล้วมีปัญหานะครับ เราเช็คแล้วมันมีปัญหาอาจจะซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับ ด้วยการดูถอดมาดูโอลิงนะครับหรือจะเปลี่ยนก็ง่ายนะครับแต่ว่า ถามเจ้าของรถก่อนนะครับราคาแท้ เทียมยังไงค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผ้าชุบน้ำมันแล้วสตาร์ทให้ดูนะครับ เอาละครับนี่คือผ้าชุบน้ำมันนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุไฟไหม้นะครับ ย้ำนะครับเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องแต่รวดเร็วนะครับ ดูแล้วนะครับมีผู้ช่วยอยู่ข้างหลังนะครับเตรียม อุปกรณ์ที่ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับแต่ว่าแบบนี้ไม่เกิดนะครับ ทำมาแล้วนะครับ มีการเซฟอย่างดีนะครับ แต่ใช้น้ำมันราดเลยนะครับฉีดเข้าไปเลยในอุบัติเหตุนะครับ ประกายไฟจากหัวเทียน จะทำให้ เกิดไฟไหม้ได้นะครับ เดี๋ยวอุดประมาณครึ่งหนึ่งแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ นี่นะครับ ท่อ ไอ ดี นะครับถอดกรองออกแล้วนะครับก็จะผ่านท่อนี้ก็จะผ่านเข้าสู่เครื่องยนต์นะครับทางผ่านชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ เราก็จะอุดประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อได้รับไอน้ำมันเข้าไปดูอาการเครื่องยนต์ติดไหมนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เปิดกุญแจแล้วนะครับ เสียงปั๊มติ๊กทำงานนะครับ อ่านี่นะครับเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เอาเอาออก เครื่องยนต์ดับนะครับ อย่างนี้ หมายความว่าเราวิเคราะห์ว่านะครับถ้าหากว่าปั๊มแรงดันไม่เสียก็หัวฉีดมีปัญหานะครับ เพราะนั้นแล้วก็ เรียกเจ้าของรถมาคุยกันนะครับ ว่ามีค่าใช้จ่ายยังไงก่อนนะครับค่อย ลงมือนะครับ อาจจะถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับก็เคยมีคลิปซ่อมนะครับปั๊มติ๊กถ้าหากว่าคลิป ผมถอดคุยเจ้าของรถแล้วนะครับถ้าหากว่ามีการซ่อมปั๊มติ๊กนะครับ ก็จะลงให้อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ เอ็มเอสเอ็กซ์ ประมาณนี้นะครับ ย้ำนะครับเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยได้ตามหลักวิศวกรรมมากนักนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวยังไง มีอะไรก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ